ทีเคกำลังกินสบู่ทีเคกินสบู่ให้เพื่อนดูสิ โอ้โห
กลัว
ทีเคจะเอาไปอาบน้ำแล้ว ว้าวไม่ เดี๋ยวได้สบู่
สบู่
พาเพื่อนๆนะมาดูวิธีการทำสบู่กินได้นะคะ ที่เห็น TK TR นะคะ กินในคลิปไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะเพื่อนๆทั้งบ้านนะคะ สบู่จริงๆกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นสบู่ของปลอมที่ TK กับ TR จะทำเนาะโอเค เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ กำลังจะทำการละลายเนาะละลายช็อกโกแลตไวท์ช็อกโกแลตนะคะอันนี้ เพื่อมาทำสบู่นะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะนี่เริ่มได้ละ อันนี้เป็นวิธีการละลายนะคะ เราจะเอาน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นนะคะ เอาไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็เอาภาชนะ มาใส่แล้วก็เอาช็อกโกแลตนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คน อันนี้คือเริ่มละลายแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว เรามีมือคน <laughs> เรามีมือคนค่ะ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ค่ะ อันนี้อันที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ ใช้วิธีเดียวกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผงวุ้นเจลาตินที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ก็เทน้ำร้อนลงไปเลยค่ะ ประมาณครึ่งแก้วนะ โอเค พอแล้วค่ะ แล้วเราก็ทำการคน เทลงในพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วก็เทลงในพิมพ์นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ อันนี้เราจะทำประมาณ2ก้อน
2,000 years later.
อันนี้ เป็นสบู่นะคะที่คุณแม่ทำจาก white chocolate นะคะแล้วก็ช็อกโกแลตอาจจะดูหน้าตาไม่ค่อยแบบว่าเป๊ะเท่าไหร่นะเพราะว่าอันนี้คือเราเพิ่งทำกันครั้งแรกใช่ไหมอันนี้ทำจากวุ้นเจลาตินนะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้รสอะไรไหมจ๋า
อันนี้ใช่ไหมลูกอันนี้ก็จะเป็นรสองุ่นกับรสส้มรสส้มอาจจะดูหน้าตาแบบนี้
ไม่แต่อันนี้รสอะไรอ่ะ
จะได้นิดนึง แต่อันนี้ออกมาดูดีนิดนึงอันนี้จะเป็นไอศครีมเนาะ
ลูกกระต่าย
มันเหลือคุณแม่ทำไอศครีมอันนี้จะเป็นในส่วนของ สบู่ค่ะทำมาจากช็อกโกแลตนะคะ
แต่ มากินกันเลยมากินกันเลย
ลองกินสิอ่ะพี่เค เป็นไง
แข็งโป๊ะ
เป็นไง ฮะ
แข็งโป๊ะ
เข่งโป๊ะ เฮ้ยต้องอร่อยหรือเปล่าหรือว่าไม่อร่อยเป็นยังไง
อร่อย
มันก็คือรสชาติยังไงมันคืออันนี้คือรสอะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตที่ทีเคชอบใช่ไหม อันทีอาร์กินรสอะไรอยู่คะ
ดึกเชื่อมค่ะ
น้องอากินไอศครีมเหรอคะ เป็นรูปอะไรอะคะเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยใช่ไหม
ลูกอะไร
กระต่ายอู้ทีอากินกระต่ายไปแล้วเพื่อนๆ
หัวจะตายหาย
พี่เคล่ะพี่เคหันหน้าสบู่มาให้เพื่อนๆดูหน่อย อันไหนคือข้างหน้าสบู่นะ อันนี้ใช่ไหมลูกนี่ทีเคกินนะเคกินสบู่ให้เพื่อนๆดูเนาะโอ้
รสชาติคม
คมๆเข้มใช่ไหม
ใช่
มันเป็นอันนี้ไงช็อกโกแลตชิพคุณแม่มาละลายนะคะแล้วก็เอามาอัดใส่แท่ง ปั้นสบู่เนาะ แล้วแม่ก็เทลงไปแล้วแม่ก็ทำสบู่ให้ทีเคกินวันนี้ทีเคกินสบู่กินได้ อันนี้ทีอาร์ทำอะไรนะกินไอศครีมทีอาร์กินไอศครีมกระต่าย อุ้ยปากเลอะเทอะนิดหน่อยนะคะสวยหรือเปล่า
ไม่ใช่ล่ะ
ทีเคโอ้โห เลอะมากลูกเลอะมาก ลองกินชิ้นนี้กันดูสิเอาให้เพื่อนๆดูก่อนค่อยกัดนะลูกหันด้านหน้าที่มันเป็นลายให้เพื่อนๆดูก่อน หันด้านหน้าให้เพื่อนๆดูสิลูก เพื่อนๆอาจจะมองเห็นตัวหนังสือกลับด้านหรือเปล่า นี่นะคะทีเคกำลังกินสบู่ทีเคกินสบู่ให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โห
รสชาติหวานหวาน
หวานๆนะนี่ ทีเคกิน ในทำหน้าฟินยังไงทำหน้าฟินยังไง
ไม่ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้ ไม่มีแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยยังไงลูกอร่อยยังไงทำหน้าฟินยังไงถ้าอร่อยต้องทำหน้าฟิน อ๋ออร่อย อันนี้ล่ะช็อกโกแลตไวท์ช็อกโกแลตนะเนี่ย
นี่ก็เป็น
อร่อยไหมอร่อยไหม เนี่ยแม่ทำเมื่อวาน
โอ้โหนี่เหลืออันเดียว
อันนี้ของพี่เคเนาะเหลืออันนี้ไว้ให้พี่เคอันนึงนี่พี่เคยังไม่ได้ทานเลย
อันนี้รสชาติยังไง
ก็คือรสส้มมาลูกครับ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก มันคือเจลาตินไงคือผงวุ้นที่แม่เอามาอัดใส่แท่งอันนี้เป็นแท่งไอศครีม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวมากๆเลยเหรอ
นี่เลยดูหิน
อือหือ
อันนี้ก็แบบ
ไหนทีอาทำหน้าฟินยังไงทีอาทำหน้าฟินยังไงคะ ว้าย โอ้ทีเคทำหน้าฟินดิทีเคทำหน้าฟินกัน อือหือ
ไม่เอามาแล้ว
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวถ้าทานเสร็จแล้วยังไงเด็กๆต้องไปแปรงฟันด้วยเนาะเพราะว่าหลังกินขนมหวานนะคะเราต้องแปรงฟันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไหนเป็นเด็กดีบ้างยกมือขึ้น ต้องแปรงฟันนะคะหลังทานขนมเสร็จแล้วเนาะมันเป็นขนมหวานด้วยเนี่ยนี่เกาะฟันดีนั่นแหละเนี่ยรสชาติมัน เดี๋ยวฟันจะเป็นแมง น้องอาเริ่มหยิบ รสองุ่นละ
ไอ้ขัดกว่า
<laughs> ทีเคจะเอาไปอาบน้ำแล้วทำท่าอาบน้ำที่ทีเค ทำท่ายังไง
คันกว่าคัน
โอ้โห
คัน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  ไม่ได้ดู
ไหน ไหน ว้าวไม่ ได้สระผม
สระผม
โอเคโอเคเด็กๆกินเลย อ่ะย้ำกับเพื่อนๆอีกทีสิว่าสบู่พวกนี้กินได้ป่ะลูก
ไม่ได้
อันนี้คือทีเคทำเลียนแบบขึ้นมาใช่ไหมครับ
เหมือนคันติใช่ไหม
ใช่ใช่ไอดอลทีเคเหรอขันติอ่ะ ใช่ไหมเขากินสบู่เหรอ แต่เขาจะใส่สีลงไปด้วยไงแม่ไม่แน่ใจสีมันอ่ะ ว่ามันจะกินได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับเด็กเล็กไง
ยินดีมันเอา ไม่ใช่เอายินดีโดนใส่ป้าป๋า
อ๋อเหรอคะทำได้หรือเปล่าคะเยลลี่ไม่ได้เยลลี่ก็เอามาโยนไม่ได้นะคะ โอเคโอ้โหเด็กๆกินกันอย่างฟินเลย อย่าลืมไปแปรงฟันด้วยนะคะถ้าเกิดใครทานขนมหวานนะคะ
เป็นคนสะอาด
ใช่ค่ะ งั้นยังไงเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปตรงนี้กันไหมเนาะ เดี๋ยวทีเคทีอาร์ทานเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแปรงฟันแล้วนะคะ ทีเคทีอาร์บอกเพื่อนๆหน่อย
TKTR ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย